หอยอาดครับพ่อเน้นพี่น้องครับเขาเอางัวมาขายเอางัวมาทับพี่น้อง นี่หอยอาดนะครับพี่น้องครับ ทับบาดนี้ทับใน ในงาใหม่งัวออกบ่ได้ครับงัวตัวแม่ออกบ่ได้ หอยอาดเจ้าเฮ็ดจังได๋งัวแม่เพิ่นออกจากกกม่วงบ่ได้นั่น ค่าเกเดงัวแม่ออกจากกกม่วงบ่ได้บาดนี่ สมแล้วแล้วก็ออกจากกกม่วงบ่ได้เพราะมันสิได้เอากกม่วงออกบ่
หลายเฮ็ดเฮ็ดยากมักยากกันเนี่ย
งัวแม่ออกจากกกม่วงบ่ได้เด้อครับทับกันค่ากกม่วง บ้ามันสิถอยออกเองบ่ มันมันค่ามันบ่เห็นบ่ <laughs> โอ้เฮ็ดจะได้สิออกได้บาทเนี่ย
เออไปทายตัวนั้นน่ะ อายเลยค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หัวยางมาจะไปทางไหน
เฮ็ดจะได้สิเอาเอางัวออกได้ มันออก ค่าหัวมันคันบ่ยกหัวมันขึ้นอีก
แม่นพ่อเอาหัวมันเกินอีกพ่อซอยหัวมัน
โคมกันค่ากกม่วงนะครับมันออกบ่ได้บาทนี่ มันเบียนเขาในมันนี้มันจะเข้าได้บ่ฮะ ฮะสูสีแล้ว นี่ออกได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ออกได้แล้ว แม่สาวหน่อยครับพี่น้องบ่น้อยแล้วล่ะครับแม่สาว ใกล้สิได้สมแล้วครับพี่น้อง แม่สาว ส่งดีๆครับพี่น้องเลยทายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
เดี๋ยวว่าทะลวน
แขวบ่ทันโลนนะครับว่ากำลังปีหน่อยๆเพิ่นนะแขวบ่ทันโลนอยู่ครับของหอยอานว่าเท่าใดก่อนน้อง
ว่าสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพัน เด้อครับเด้อนี่งัว เรียบเรียบดีเบิร์ดครับพี่น้อง
ครับแม่หนึ่งลูกที่สามหนึ่ง
หาง โอ้แม่ใหญ่นี่บ่
แม่นครับแม่เย็น
แม่แม่แยกลูกนะครับเด้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้หมื่นสองพันสามร้อยหรือห้าร้อยป่ะครับ
สองหมื่นห้าครับ
อ๋อสองหมื่นห้า
ครับ
หมื่นสองบ่แม่นด้วย
สองหมื่น
สองหมื่นห้าพันนะครับสองหมื่นห้าพันในในนาเพิ่นนะครับเด้องามงาม งัวงามครับพี่น้องหอยอาดเอามาโชว์มาเนี่ยเอามาขายบ่ได้เอามาโชว์นี่กับแม่หนึ่งเทพสามหนึ่งลูก
นี่ลูกสามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งครับพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ก็อาด
ตัวนี้ก็ห้องสองเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ ของหอยอาดเพิ่น ใช้ลูกลูกเพิ่นแยกบ่
ลูกตัวหนึ่งครับแยกขายว่า
อ๋อแยกขายเมื่อวานนะครับพี่น้องครับสองหมื่นเจ็ดพันรับประกันทุกตำหนิคือกันนะครับพี่น้องครับ
พุ่มสูงครับอาจจะท้อง
อ๋อน่าจะชอบที่ ที่แลนโค้มกันว่าหันนี่แม่นของแม่นบ่คุ้มคุ้มฝูงของเฮา
แม่นครับ มันมีพอคุ้มฝูงอยู่นั่น
อ๋อนี่เพราะหนาสีทองนะครับเด้อ
ลูกสามหนึ่ง
สัง เคฟสามหนึ่งนะครับพี่น้องอีกตัวไหนอีกบ้านนี่
นี่ครับ
ตัวแม่นี่
แม่นครับม้วนเนื้อหรอครับม้วนนี่
อ๋อแม่ว่านี่แม่โค้งนะครับใหญ่ๆเอา
ตัวละสองหาครับ
ตัวละสองหมื่นห้าเด้อครับเด้อนี่ ของ
แม่ลูกแดงๆอยู่ผลก็มีครับ
โอ้ของหอยอาดเอามาทั้งหมดจักตัว
สิบสองครับ
สิบสองตัวเป็นจังไดราคาง่วงมาเนี่ย
เมื่อนี้บอกครับเป็นเป็นหน้าที่ท่องของผู้ซื้อครับ
หน้าที่ทองของคนซื้อนะครับบักพ่อพันธุ์ไกลโคมมาหันเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้านะครับพี่น้องครับสามหมื่นห้ารับประกันสมสมได้อีหลีนะครับพี่น้องครับสามหมื่นห้าของหอยอาดสิบสองโตบ่ทันได้ขายนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นว่าหน้าที่ทองของคนซื้อแต่ว่าคน
หน้าที่ท่องของคนซื้อ
คนกับเขามาหลายอยู่เด้เกษตรกรเขามาหลายอยู่ได้พุ่นนะว่าเป็นเอาบุญบังไฟพุ่นมีแต่คนย่าง
แม่นครับแม่นก็คือคัก
แต่ว่าเขาก็ยังย่างหลอกเลาะเนาะ
คือคักที่สุดในรอบสี่ปีครับ
แมนมือนี้นะครับคือคักที่สุดในรอบสี่ปีครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้อง
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดหกสามศูนย์สองเจ็ดครับ
ครับ ครับผม หอยหอยหอยอาด หอยอาดเด้อครับเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายก็หอยอาดครับโทรมาได้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ให้หอยอาดมันหมานครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
พี่น้องครับพอหอยลีดครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นจังไดมื้อนี้ตลาด
ครึกครื้นเด้อบ่
คือคืนอยู่
ครื้นแม่นครับ
อ๋อ
คนเขาหาซื้อเลี้ยง
อ๋อแต่ว่าก็เริ่มมีเกษตรกรเขาซื้อเลี้ยงค่อนข้างหลาย
แม่นแม่น
เอาอยู่นี่อยู่นี่ส่วนส่วนหลายจะเห็นแต่ชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านย่างค่อนข้างหลายนะครับเกษตรกรย่างค่อนข้างหลายนะครับพี่น้องครับ
ฝนแรงเด้อฝนแรงมีหญ้า
อ๋อ
ถ้าอยากได้งัวเขาไปเลี้ยง
ครับ การราคากับว่าราคางัวกับบ่แพงนำแน่
ราคางัวบ่แพง
เหมาะแก่การซื้อเลี้ยง
หาซื้อเลี้ยงก็พอซื้อเลี้ยงเพราะว่ามีหญ้า
อ๋อเพราะว่าปีนี้หญ้าหลายเนาะ
ปีนี้หญ้าหลาย
ปีนี้หญ้าหลายนะครับ พี่น้องครับ
ฝนดีฝนดี
ผลดีนะครับ หอยรีดว่าเกษตรกรหลายครับอยู่นี่นะครับอยู่ ตลาดนัดแยกการช่างนะครับส่วนหลายนี่สิเห็นแต่ มาเป็นครอบครัวเนาะมาเบิ่งงัว
แม่นมาเป็นครอบครัว
นะครับมาเบิ่งงัวเขาเลี้ยงนะครับใช้ของเฮาได้หอยรีด
มื้อนี้ก็มาซื้อคือกัน
มาซื้อคือกัน
แม่นครับ
โอ้เป็นจังไหน อ่าธุรกิจการเลี้ยงงัวไหม
ก็ลุ่มๆดอนๆคือกันล่ะครับ
ฟื้นฟื้นแน่ละบ่ฟื้นแน่ละบ่
เปิดเปิดเปิด แม่นปีนี้เราก็ มันก็เป็นธรรมชาติครับคัดสรรผู้ใดทนได้ก็อยู่ผู้ใด้
โอ
ทนบ่ได้ก็ต้องถอยอะครับ
ต้องถอยเนาะ
ถ้าบ่เหมาะนำการเลี้ยงงัวก็ถอยครับ
ครับแต่ว่าช่วงนี้ตลาดคึกคักเบิดทุกตลาดเลยเด้
ตลาดคึกคัก
ตลาดคึกคักแต่รอซื่อๆเนาะรอโอกาสให้งัวขยับกว่านี้นะครับพี่น้องครับอันนี้คือ
สำหรับคนที่เอาเขาไปทำไว้ถ้า
ครับผม
ราคากลับมาก็ มีรายได้ล่ะ
อ๋อแต่ก็คิดว่าราคาน่าซื้อที่สุดและล่ะ
น่าซื้อครับ
น่าซื้อ
เนื้อสุดๆแล้วช่วงนี้
อืมน่าซื้อที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ซื้อไปซ้ำใบคือเพิ่นว่านะครับรอราคาขึ้นนะครับ แล้วก็ขายออกนะครับพี่น้องครับ
ซื้อตอนถูกครับไปขายตอนแพง
ซื้อตอนถือขายตอนแพงด้วยครับเด้ออันนี้หอยลีดว่านะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องคันพ่อแม่พี่น้องอยากได้งัวน้ำหอยลีด
ช่วงนี้ก็
มีบ่มีของบ่
คือสิบ่ทันมี
บ่ทันมีอ่าบ่ทันมี
เก็บเก็บคือกันครับเก็บคือกัน
เก็บเก็บคือกันนะครับช่วงนี้ช่วงเก็บคือกันนะครับ
ช่วงนี้เก็บ
เหมือนในช่วงเก็บคือกันนะครับบรรยากาศหอยหอยหอยลิ้นมันๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับในห้างครับสวัสดีครับเป็นจังไดมื้อนี้คือคนหลายแห่งเนี่ย
คึกคักครับตลาดขึ้นมาคึกคักขึ้นมาเรื่อย
ต ตลาดกลับมางวดนี้ถือมาคนหลายแห่งเนาะ
กลับมาเรื่อยๆกลับมาคือเก่าเริ่มมาคือเก่าอะครับ
กลับมาเรื่อยๆ โอ้เกษตรกรเขามาซื้องัวหลายเนาะมื้อนี้
แม่นครับแม่นแม่น
นะครับมากันเป็นครอบครัวนะครับสังเกตได้จากคนนะครับคนยางค่อนข้างที่จะหลายนะครับบัดนี้งัวเนื้อเป็นจังได
อ่างัวเนื้อก็ขยับขึ้นแหน่จักหน่อยครับ
ครับผมมัน
จากหมื่นสามก็ขยับไปหมื่นสี่หมื่นห้าครับ
อ๋อคันเปรียบเทียบจากสามเดือนที่แล้วซื้อว่าขยับขึ้นหลายบ่
อ่าประมาณก็ดีขึ้นครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะ
ผู้ใด อ่า <coughs> บ่ได้ขายก็เก็บไว้ก็ดีครับช่วงนี้เพราะว่ามันกำลังขึ้น
อม กำลังขึ้นนะครับอันนี้หอย
พี่น้อง เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
เรียกไปเรื่อยๆเนาะ
อย่าฟ้าวใจร้อนขาย
อย่าจะเผาใจห่อน
จักหน่อยงัวเนื้อเบิดเขาก็แล่นหาดอก
อ๋อ
ขาดตลาด
แมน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 ครับว่าเนื้อเบิดนะครับพี่น้องครับ
ไปเรื่อยๆ
ตลาดก็ต้อง จริงๆแล้วมันก็ออกทุกเมื่อละเนาะเมื่อละพันสองพันโตนะครับว่ามัน
มันก็มีขึ้นมีลง ครับ
จะได้สิผลิตทันแมนบอ
ซ้ำ ครับก็ส่ำพระอาทิตย์ล่ะต้องมีขึ้นมีลงเนาะครับเนาะ
ครับผม
เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเอาผู้ใดอยากซื้ออยากขายกับหอยอ่ะ
อ่า ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับผม
หนึ่งสามหนึ่ง
ครับ
ห้าศูนย์เก้าสองครับ
ครับผมหอยยังเกาะ
ฮ้อยจันทร์ครับ
ครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายนำเด้อครับเด้อโทรมาสอบถามนะครับสอบถามรายละเอียดใดครับพี่น้องครับมื้อนี้มันๆครับ ขายดีครับพี่น้องครับ อันนี้โซนอีกโซนหนึ่งครับพี่น้องพาพี่พาน้องเข้ามาโซนเดี๋ยวมาคุยกันในห้อยไผ่บึงครับพี่น้องครับเป็นจังไดมื้อนี้
ครับ ครับ ก็พอพอได้ขายครับ
พอได้ขาย
ครับผม
เอามาตัวมื้อนี้
เอามาเจ็ดตัวครับ
เอามาเจ็ดตัว
ครับ
เหลือจักตัว
นี่เหลืออยู่สอง
เหลืออยู่สองเอาว่าเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ว่า หมื่นห้า
โคมนี่
ครับผม
ตัวละเจ็ดพันเจ็ดพันหา
ครับ
ตัวละเจ็ดพันหาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ตัวผู้สองตัว
ตัวผู้ผู้สองตัว นี่ครับพี่น้องหมื่นห้าพันพี่น้อง นี่ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับตัวละเจ็ดพันครับพี่น้องเจ็ดพันหานะครับ เจ็ดพันหาสองตัว ถือว่าราคาพอฟังอย่างนี้ เนาะ
ครับ
ราคาพอฟังนะครับพี่น้องครับ
ฟังอยู่ครับ
เจ็ดพันห้าร้อยเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้อง
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
แปดหนึ่งสาม
ครับ
สี่ห้าเก้าศูนย์
ครับหอย
วันดีครับ
หอยวันวันดีไผ่บึง
ไผ่บึงครับ
นะครับหอยวันดีไผ่บึงนะครับเดี๋ยวผู้ใดอยากซื้ออยากขายนำตลาดเป็นจังไดโดยรวมถือว่า
ก็เยอะครับวัวเยอะคนซื้อเยอะ
เยอะนะ นี่นะครับ
ครับผม
การันตีได้
ครับ
นะครับราคาก็ กำลังดีขึ้น
ครับ
กำลังดีขึ้นนะครับในหอยก็ดีใจนะครับพี่น้องคนเลี้ยงก็ดีใจนะครับเพราะว่าราคางัวเริ่มขยับแล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้ให้หอยมันมันครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ งัวเลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงงามๆลูกก็งามครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิถามเพิ่นสวัสดีครับผม
ครับ
ว่าเท่าไหร่ก่อนอ่ะ
เอ่อแม่ลูกอยากได้สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันนะครับ
ลูกหกเดือนครับลูก
ลูกอายุหกเดือน
ครับผม
นะครับลูกอายุหกหกเดือน ลูกเพิ่นสวยนะครับผมก็เลยแวะ ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อันนี้สามหมื่นสามเลยครับแม่นี่
อยากได้ครับ
อยากได้นะครับราคาเอิ้นไว้นะครับสามหมื่นสามพันนะครับบ่ฮู้ว่ารับแสงหรือบ่นะครับพี่น้อง นี่ ลูกเพิ่น ส่งดีครับ
หารครับผม
ลูกเพิ่นส่งดีครับพี่น้องผมก็เลย อ่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่แม่เพิ่น ลูกอันผสมพอใดมาเนาะพ่อพ่อพ่อหูจักว่า
บ่บ่ฮู้กันนะครับ
อ๋อเป็นว่าเอาต่อเข้ามา
แม่นครับ
เอาว่าเอาต่อเข้ามานะครับสามหมื่นสามราคาต่อรองได้
ครับ สามสามครับงัวอยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม ครับ ครับผมมันนี้เอามาจากตัวมันเนี่ย
มาเท่านี้แหละครับ
เอามาเท่านี้
กำลังมาฮอด
อ๋อกำลังมาหอดนะครับ
ครับผม
สามหมื่นสามนะครับกำลังมาหอดครับพี่น้องอยู่ขออยู่รักมีอีก
ก็มีอยู่ครับสองสามตัว
มีอีก สองสามตัวคันบ่มักตัวนี้อยู่ขออยู่รักก็มีให้อีกนะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดแปดหนึ่งสามสองนะครับ
ครับ ครับผมห้อยยังก่อน
นิคมนะครับ
หอยนิคมอำเภอคุนหารนะครับศรีสะเกษเฮาเนี่ยแหละครับพี่น้องเอิ้นไว้สามหมื่นสามนะครับอยากได้ต่อรองกันกันได้อีกครับพี่น้องครับต่อรองกันได้นี่คืองัวเพิ่นนะครับ แม่ลูก ลูกกะ ส่งดีครับพี่น้องแม่ก็โค้งไงนะครับผู้ใดอยากได้โทรมาครับพี่น้องครับ
งัวเลิกดี
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับห้อยดีดเพิ่นนำเสนอครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้ว่าเท่าไหร่กับคมเนี่ย
สองหมื่นเจ็ดพันหาครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าบ่ถึงรอดสามหมื่น
พอถึงสามหมื่น รอดสาม
<laughs> รอดสามหมื่นครับพี่น้องครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับงัว แม่ครับพี่น้องครับ งัวแม่ลูกเป็นแม่อย่างเดียวนะครับแม่ลูกพร้อมนะครับสองหมื่นเจ็ด นะครับ นี่ ชาโลเล่ครับ มันเล่ ครับผม มันเล่นะครับเด้อ ลูกตุ๊บ ลูกต้มแม่ครับพี่น้องครับ สองหมื่นเจ็ด เท่าไรก็ห้อยดีดว่าเท่าไรก็สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับเด้อสองหมื่นเจ็ดพันนี่ทีมงานเพิ่น ทีมงานห้อยดีดเอามาจากตัวครับมันเนี่ย
ได้มาสี่ครับขายไปละสองยังสองยังกับแม่ลูก
เหลือเหลือสองเรื่องแม่ลูกนะครับเป็นจังไดตลาดมันเนี่ย
ก็
พอซื้อพอขาย
พอได้ซื้อได้ขายอยู่
พอซื้อพอขาย
ถ้าซื้อได้ถือได้กำไรโลด
<laughs> บอกมองมันแมนเนาะคันซื้อแพงกับมอสิรู้ไปแล้ว
ถ้าซื้อแพงก็เสร็จไปซะเพิ่น
เสร็จไปทั้งเพิ่น
คือจังสี่ล่ะนี่เขาก็ยังให้รูปอยู่นี่
โอ้
เออ
เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะ
สองสี่สองห้าเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นให้สองสี่สองห้า
เออมันก็ขายบ่ได้เจ้า
บ่ บ่ทันได้ขายเอิ้นสองหมื่นเจ็ดนะครับราคาต่อรองได้อีกครับพี่น้องครับบัดนี้ของไผล่ะนี่นี่ตัวแม่นี่แม่
แม่คุ้ยนี่บ่
แม่นแม่นของ
บ่จากเด้อบ่เด้อของไผเนาะเนาะ
เนี่ย เจ้าของเราบ่อยู่นะครับพี่
นายถ่ายถ่ายไปทุกคนงามไปสัมผัสคนงาม
อืมสัมผัสคนงามๆเด้อเพิ่นว่านะครับพี่น้องอ้าวฝากเบอร์ฝากเบอร์ห้อยดิด
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่สี่หนึ่ง
ครับ
แปดสามเก้าเก้า
ห้อยดิด ห้อยดิดกันทะล่มนะครับโนนคูนนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมานะครับราคานี้ยังต่อรองกันได้ครับ
กันทรม ต่อไรต่อไรครับ
อุ้ยลูกเพิ่นหมกแห้งนะครับพี่น้องครับ
ระยะ
ตันจูรูเลย
ระยะห้าสิบโลส่งฟรี
ส่งฟรีนะครับสองหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องครับสองหมื่นเจ็ดพันแม่ลูก
อ้าว
ถือว่าราคาพอใส่ได้ครับพี่น้องพอซื้อพอขายครับพี่น้องครับ
ร้อยโลส่งอยู่คือขอการน้ำมัน
นี่ครับพี่น้องครับ ว่า แปดพันบ่ครับเนี่ย แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกแปดพันเด้อครับเด้องัว มาตลาดคือคือบ่ลูกมัน
มันลงจากรถมันเหยียบมา
อ๋อเพิ่นมีปัญหาตอนลงเนาะ เพิ่นลื่นนะครับเพิ่นให้เพิ่นลุกบ่ขึ้นครับพี่น้องเพิ่นอาจจะมีการเจ็บขาแต่ว่าเพิ่นขายแล้ว เจ็ดพันหกร้อย ขายออกไปแล้วนะครับพี่น้อง เจ็ดพันหกร้อย ทั้งแม่ทั้งลูก อืมลูกบ่ขึ้นบัดเอาขึ้นรถจังได๋บ่ยากต้องหามเอาเนาะ หามเอาแล้วเรื่อยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า เออเพิ่นขายแล้วนะครับพี่น้องปิดบินกันแล้วนะครับครับผมเหลือแต่เอาขึ้นนะครับพี่น้องครับเหลือแต่เอาขึ้นรถ
ก็บ่แน่ดอกหรอกว่ามันก็ มันแห้งมันอาจสิลูกกูดอก
แมนแมนแมนอยู่หรอกครับเพิ่นอาจจะตกใจโอ้แต่ว่าคอขาเพิ่นเจ็บนิดนึงเนี่ยมันแบบบาด
มันนี้มันลุกบ้างมัน
อืม ครับผมแมนอยู่แมนอยู่นะครับพี่น้องครับ
ยุ่งมันขึ้นได้แล้วมันก็อาจสิลุกเลย
แมนแมนแมนครับแมนครับเพิ่นว่างัวหมูเหยียบน้ำแน่นะครับพี่น้องครับ เจ็ดพันหกร้อยค่ะขายไปเรียบร้อยครับพี่น้อง
ลุกเลยแล้วมาลุกได้ลุกเลย
โอ้แต่ว่างัวงัวเถิกตัวนี้คือ งัวเล่นะครับพี่น้องครับ จักบาทกับป๋าขายขายประมาณจักบาทตัวนี้ บักเล่นี่ขายไปจักบาท
ขายสองหมื่นหก
สองหมื่นหกพันนะครับพี่น้องครับโอ้งัว แบบใหญ่ครับพี่น้อง สองหมื่นหกพันเกี่ยงอุ้ยหุ้ยครับ สองหมื่นหกพันตัวนี้ ขายไปแล้วครับพี่น้องอันนี้บรรยากาศ อ่าอยู่ผมอยู่ในโซนที่เพิ่นล่องัวขึ้นรถครับพี่น้องมีเฒ่าแก่ก็มีราชบุรีเพชรบุรีนะครับแล้วก็เฒ่าแก่เวียดนะครับที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็อ่ากลุ่มนายฮ้อยนะครับซื้องัวต่อมือไปลงอุบลครับ นี่บรรยากาศ ฝั่งนี้ อันนี้ซื้องัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ ล่อ ล่อเอางัวขึ้นรถครับพี่น้องนี่ล่อล่อคิวนะครับล่อช่องว่างสิได้เอางัวขึ้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศการ ขึ้นงัวครับพี่น้องครับ คันนี้เต็มรถแล้วครับพี่น้องครับเต็มรถแล้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะเอาขึ้นครับพี่น้องครับ อันนี้เพิ่งเอาขึ้นครับ ขึ้นไปแล้ว งัวผู้ก็เอางัวแม่ก็เอาครับพี่น้องครับขอให้ไซส์ได้ครับพี่น้องครับ ใส่ได้สเปคได้ราคาได้เอาเบิร์ดครับพี่น้องช่วงนี้ งัวผู้เริ่มขาดตลาดครับพี่น้อง เฮ็ดให้ต้องซื้อหันมาซื้องัวแม่ใส่นำนะครับพี่น้องให้ ให้ได้ ให้ได้พอกันกับรถครับพี่น้องครับ อันนี้ อันนี้ในห้างลงมาเลครับพี่น้อง ลงมาเลครับพี่น้อง กำลังจะเตรียมรถครับ อืม นี่ครับพี่น้องครับงัว อ้วนๆครับล่อลงนะครับอันนี้ฟังนี่ลงเวียดนามนะครับพี่น้องครับ ได้ห่างอันนี้สื่อเขาเวียดนามนะครับล่อรถอยู่นะครับตอนนี้ เป็น งัวแม่นะครับส่วนหลายนะครับตอนนี้ตอนนี้เพิ่นหันมาซื้องัวแม่นะครับ จากสังเกตเบิ่งมีแต่งัวแม่ งัวแม่เป็นหลักเลยครับพี่น้องงัวแม่อ้วนๆเวียดนามกำลังต้องการครับตอนนี้สเปคเปลี่ยนบางบาง บางเจ้ากับงัวผู้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นงัวแม่นะครับงัวแม่ เป็นหลักเลยนะครับเท่าที่มายางเบิ่งนะครับอันนี้สังเกตได้ นี่งัวแม่นะครับพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ล้วนๆครับพี่น้องครับ ฟังนี่ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเลาะเบิ่งนะครับว่างัวลอยที่ในห้างเพิ่นมักซื้อนะครับจะเป็นลอยได้แน่นะครับ เป็นแต่ผู้งามๆครับผู้สาวร้านนี่นะครับเด้อ มียำมีส้มตำครับพี่น้อง ผู้สาวขายครับพี่น้อง สามสาวนะครับ อาหารอร่อยส้มตำอร่อยนะครับต้องร้านนี้นะครับเด้อลูกชิ้นก็มีครับพี่น้อง โอ้ยำก็ให้แบบจุกๆครับพี่น้องครับ จุกๆเลยนะครับรวมมิตรบ่ครับนั่น ยำรวมมิตรบ่ครับ ยำลูกชิ้นนะครับยำลูกชิ้นนี่ผู้สาวประเทศไทย นะครับเมนู ยำนะครับเนี่ยก็อันนี้ ตำส้มครับพี่น้องครับผู้สาวเห็ด ตำส้มส้มตำอันเดียวกันครับพี่น้องสาวฟังพุ่นขายน้ำครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากกินผู้สาวตำนี่ทุกวันเสาร์นะครับอยู่ตลาด ตลาดแยกการช่างครับพี่น้องครับนี่ นี่ อยากกินนะครับ มาวันเสาร์นะครับเด้อตลาดหัว กันทะลักครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปิดไปแล้วโอ้ รอๆนี่ขายไปเท่าไหร่ปะ สี่หมื่นแปดพันครับพี่น้องครับไปแล้ว โอ้จุบจับจุบจับไปเลยครับสี่หมื่นแปด คน ไปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาถามงวดตัวนี้นะครับตัวนี้ปิดกันหรือเปล่าครับเนี่ย บอสเนี่ยปิดเพิ่นว่าเท่าไหร่เนาะ
มันเสียวยี่ห้าห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันนี่ สองหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องห้าร้อยอีกสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับพี่น้องครับ นี่ ขาดขาดทุนกับขายยากเนาะป้าเนาะ ซ้ำนี่ก็ขาดนะครับ อันนี้ครับพี่น้องอุ้ยงัวตัวใหญ่ๆนะครับเด้อผู้ใดสนใจนะครับงัวเนื้อ นะครับงัวเนื้อ สองหมื่น นี่ สองหมื่นหกพัน นะครับมองราคามองเอาสองหมื่นสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้องมองเอานะครับ นี่งัวใหญ่ๆงัวเหนืองัวขนหูเบอร์เจ้าของบ่พ่อใหญ่ หูเบอร์เจ้าของอยู่บ่เบอร์โทร เออมาแต่ไสเนาะ มาแต่ไสก่อน อำเภอเดชนะครับ นี่อำ
เอาไว้บ่ถือโทรศัพท์
โอ้บ่ได้ถือโทรศัพท์นะครับพี่น้องครับ
เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> นี่คนซื้อคนขายเบิ่งงัวเพิ่นหลายครับพี่น้องครับเพิ่นเอิ้นสองหมื่นหกมองเอาสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับพี่น้องมองเอา งัวใหญ่ๆผู้ใดอยากได้อ่ะพ่อใหญ่เราอยู่อำเภอเดชนะครับเด้อ ถามหารถพ่อใหญ่หยังก่อ
เที่ยงไปเที่ยว
พ่อใหญ่เทียมนะครับอยู่อำเภอเดชนะครับพี่น้องครับ
เอาบ้านนั่นแหละเขาเอามวนรัก
ครับผม นะครับเด้อพาเงินกับเวียดครับพี่น้องครับ ทารับเงินครับขายแล้วก็ทารับเงินนะครับพี่น้องครับ เวียดกำลังเสียจ่ายเงินครับพี่น้องครับ เวียดที่นี่เพิ่นขามมุกดาหารนะครับพี่น้องครับ ไปร่วมกันแล้วก็ ขามไปมุกดาหารนะครับ เวียดเพิ่นก็สิมาน้ำกันหลายๆเจ้านะครับแล้วก็เอางัวขามไปฟังพุ่นนะครับพี่น้องครับ ครับ เกษตรกรก็ดีใจครับพี่น้องครับ ได้ขายงัว นี่ครับ การรถก่อนนะครับพี่น้องครับหามองดีๆนะครับเพื่อจะ จ่ายเงินนะครับพี่น้องครับจ่ายเงินให้ครับ เกษตรกรนะครับพี่น้องครับในหอยในห่างนะครับที่มาขายให้เวียดครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็น บรรยากาศช่วงสายแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ รถงัวก็เริ่มทยอยออกบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับแต่ว่างัวส่วนหลายนะครับก็เป็นงัวงัวสเปกก็ค่อนข้างที่จะขายดีครับพี่น้องครับแล้วก็งัวเลี้ยงงัว งัวเลี้ยงนะครับมื้อนี้งัวเลี้ยงก็ค่อนข้างที่จะขายดีครับพี่น้องเพราะว่าเกษตรกร เขามาซื้อหลายนะครับ ตอนนี้เพิ่นสิเข้าทานะครับ เป็นบรรยากาศ เกษตรกรก็เริ่มขายงัวได้ก็เริ่มเอางัวไปส่งครับพี่น้อง ราคางัวมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นราคางัวที่ อ่ายังส่งอยู่เพราะว่าส่วนหลายเนี่ยตลาด ตลาด แยกการช่างนะครับ ส่วนหลายนี่คือจะเป็นงัว งัวเลี้ยงซะส่วนใหญ่นะครับเหมือนนี้นะครับ แต่ว่างัวสเปกเนี่ยคือก็ยังขายดีนะครับในห้างหลายคนก็บ่นว่างัวแพงนะครับ แต่ว่า เกษตรกรที่เอางัวมาขายนะครับ ก็จะว่า งัวถืกเพราะว่างัวหลายมีตัวเลือกค่อนข้างที่จะหลายเพิ่นว่าแต่ว่าบรรยากาศโดนไป โดยทั่วไปก็คึกคักครับพี่น้องครับ นี่นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปก็คือว่า คึกคักเลยล่ะครับพี่น้องครับ คนซื้อคนขายนะครับ เขามา ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับ เป็นตลาดเดียวนะครับ ในโซนนี้ที่เกษตรกร ซื้องัวนะครับค่อนข้างที่จะหนาตานะครับ เพราะว่าคันเป็นโซนอื่นนะครับ ตลาดอ่ายางมะลินนะครับยางสมปอยนะครับ กะ เกษตรกรก็บ่ค่อยได้เข้ามาหลาย ๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสันอ่าเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าคันเกษตรกรเขามาซื้อแบบนี้นะครับก็เฮ็ดให้งัวเลี้ยงนะครับ มีราคานะครับ เริ่มขยับโตขึ้นมาแน่นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องครับมื้อนะครับพ้อกันอยู่ อ่าตลาดนัดวารินชำราบนะครับ อุบลราชธานีครับมื้อนี้อ่าขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ